ประเทศจะต้องมีความหวังครับ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน อาจจะมีอุตสาหกรรมบางชนิดนะครับ วันนี้เริ่มเข้ามาแล้วเขาก็เริ่มหยุดดูแล้วว่า โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็นสีเขียวจริงๆ และตลาดเฉพาะจริงๆ captive เช่นเหล็กเนี่ยครับ อาจจะมีอุตสาหกรรมบางอย่างที่ทำ green steel อันนี้ขึ้นมาเป็นตลาดเฉพาะเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้แย่งตลาดในประเทศ แล้วก็ไปที่ไหนมีลูกค้าเฉพาะ ถ้าได้อย่างนี้เนี่ยเข้ามามันก็จะเป็นการลงทุนที่มีการจ้างงานค่อนข้างดี ยอมรับครับว่าพลังงานบ้านเราค่อนข้างจะไม่ competitive หรือแพงไปนิดนึง 4 บาท 10 ตังค์ 4 บาท 20 ตังค์เนี่ยท่านเอา3 35 บาทหารก็ตกประมาณสัก11 14 เซนต์คนว่าแพงไป ดังนั้นอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงของการที่เรียกว่าการที่ค่าไฟจะลงก็คือต้องเปลี่ยนโครงสร้างค่าไฟ มันไม่ได้เปลี่ยนได้ทันที ไม่สามารถจะเป็นลดตรงไหนได้ทันที แต่ด้วยปริมาณที่มากขึ้นและสัดส่วนของที่มากขึ้นเราไปเปลี่ยนเลือกชนิดที่มันถูกลง อันนั้นก็คือวิธีที่จะแก้มัน อีกเรื่องหนึ่งผมอยากคิดว่าตัวนี้น่าเป็นเครื่องจักรแต่เป็นเครื่องจักรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นใน 3 ปีบวกลบนี้แน่นอน เครื่องจักรตัวนี้จะต้องเกิดอย่างน้อยๆ ต้องขึ้นไปจาก 3 ปีขึ้นไปถึง 10 ปี ท่านจะเห็นว่ารัฐบาลได้จ่ายเงินแล้วไปอยู่ในหนี้สาธารณะแล้วก็คืออะไรครับ Logistic Base ก็คือวันนี้เราเพิ่มรถไฟรางคู่แล้วประมาณเกือบ1,000กิโล การเพิ่มไป1,000กิโลเนี่ยทำให้การขนส่งได้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมต่อไปทางอีสานลงมากรุงเทพนะครับ แล้วก็ตะวันตกไปตะวันออก แปลว่าการขนส่งวันนี้เราได้เตรียมตัวมาแล้วหลายปี อันที่สองรถไฟความเร็วสูง ต่างๆ เหล่านี้ถ้าท่านดู route แล้วจากประเทศที่ส่งออกเยอะที่สุดในโลกนะครับ ผ่านลาวมาเนี่ยก็จะมาเข้าทางหนองคาย และในที่สุดก็มาถึงกรุงเทพต่อได้เลย แล้วก็มีคนเล็งไปแล้วครับไปทางใต้ สาเหตุที่เขาไปทางใต้นี่เขาชี้มาเลยครับเขาอยากได้ตรงที่เป็นท่าเรือส่งออก เพื่อจะส่งออกไปทางอันดามัน ซึ่งเรียกว่าแลนด์บริดจ์ตัวผมเนี่ยคิดว่าแลนด์บริดจ์เนี่ย alone หรือโปรเจกต์เดียวเนี่ยมันไม่ viable คือมันไม่คุ้มทุนแล้วครับ เอาเรือมาจอดแล้วคนมาฝั่งนี้ยังไงก็ไม่คุ้มทุน แต่ถ้าท่านมีเส้นทางจากเหนือมาใต้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางส่งออกของสินค้าสำเร็จรูป ทั้งจากไทยและจากข้างบนนะฮะไม่ต้องพูดประเทศที่ใหญ่ที่สุด แล้วออกไปทางโน้น ขณะเดียวกันเมื่อเป็นเส้นทางออกของสินค้าสำเร็จรูปก็จะเป็นทางเข้าของสินค้าวัตถุดิบ เมื่อมีวัตถุดิบเข้ามาก็จะมีสำเร็จรูปเข้ามา แล้วก็ข้ามมาทางชุมพรสามารถที่จะมาส่งให้ในที่ที่ทั้งแถวนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเป็นอินโดเขาวางแผนเขาเขียนให้เราหมดเลยว่าถ้าเขาเป็นอย่างนี้เขาจะทำดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราพูดและอยู่ในแผนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดให้ครบหมดก็คือว่าเราจะเป็น trading แล้วเราไม่สามารถจะเป็น fin hub หรือ financial hub ได้เลยครับ ถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนตราบใดที่เรามีการแลกเปลี่ยนแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็น financial hub เช่นเดียวกับสิงคโปร์เช่นเดียวกัน